เมื่อวานวันอาทิตย์พี่น้อง นอนกลางวันเบิดมื้อนะครับ นอนตื่นมาก็สดชื่น บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังครับ ก็เลยมาหลกหญ้าครับผม ก็ลืมบอกครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ว่าบ่ได้ลงครับผม เอามาลงมื้อนี้นะครับ ก็มาถอนหญ้าข้างบ้านครับ ช่วงฝนหญ้ามันขึ้นหลายครับ แม่บ้านเพิ่นก็เบิ่งแต่ลูกนะครับ เพิ่นบ่ได้มาถอนหญ้า เจ้าของกลับมาจากเฮ็ดงาน ก็เลยมาถอนออกนี่แหละครับ มันรกหลายครับผม ค่อยๆ นั่งหลกออกไปเรื่อยๆ ครับผม มันก็สะอาดเองครับ เอิ้นว่าถอนรากถอนโคน เดี๋ยวหญ้ามันก็ตายไปเองครับพี่น้อง นี่แหละครับ เฮาบ่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า หรือบ่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าเด้อครับ ถ้าใช้เครื่องตัดหญ้า เคยลองแล้วปีหนึ่งครับผม ใช้แล้วมันก็เป็นตอ มันก็เกิดขึ้นใหม่คือเก่าครับ ตอมันบ่ตายครับ ตอมันก็ยังโป่งขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าถอนนี่ออกครับ มันก็ตายครับ มันถอนรากถอนโคนครับ มันก็ตายไปเลยครับผม นี่แหละก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง กลับมาจากเฮ็ดงานก็บ่รู้สิเฮ็ดอิหยัง ก็บ่มีเวียกนะครับ ก็หาแนวเฮ็ดแนวเพลินๆ ไปครับผม เฮ็ดไปนำ ได้เบิ่งธรรมชาติ ได้เบิ่งต้นไม้ข้างบ้านที่เฮาปลูก ได้ดูแลเขานะครับ ต้นไม้บางต้นเอามาปลูกก็เป็นใบเหลือง อย่างเช่นต้นมะกอกนะครับ แต่ว่าต้นทั่วไปก็งามอยู่ครับผม ผักขมก็ซื้อเม็ดมาหว่านไว้นะครับพี่น้อง ข้างบ้านนี่ ขึ้นครับ ขึ้นอยู่ หญ้าก็ขึ้นหลาย ก็เลยต้องมาถอนหญ้าออกนะครับ เพื่อจะให้ผักขมมันอยู่ต่อนะครับ ผักขมนี่สั่งเอามาในแอปดำนะครับ ถุงละ 50 บาทครับผม เอามาโรยไว้เพื่อได้กินนะครับ มันเป็นสมุนไพรครับผม